ทุ่งกุลาเลื่องลือคือตาหยวก ประชาสงเคราะห์พร้อมพวกสมัครสมาน เรียนดีกีฬารุ่งทุ่งคุณธรรม จริยธรรมนำเราพัฒนา
ขอเชิญร่วมงาน รวมคะเนีย คืนสู่เหย้าศิษย์เก่าเทาแดง วันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้ เพื่อฉลองโดมอนุสรณ์ศิษย์เก่า เก้าสิบหก ปี และสมทบทุนร่วมต่อเติมหลังคากันสาด
รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่หนึ่ง หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของ นายมานิต สลางสิงห์ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้าน ตาหยวก ประชาสงเคราะห์ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดศูนย์เครือข่ายที่ห้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง
โรงเรียนบ้านตาอยู่ ประชาสงเคราะห์ ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการเก็บรวบรวมข้อมูล ผลการปฏิบัติงานของผู้บริหารสถานศึกษา ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ หนึ่ง หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยความยินดียิ่ง ประวัติความเป็นมา ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า สอนชั้นป หนึ่ง ป สี่ ใช้ศาลาวัด เป็นสถานที่เรียน เดิมชื่อโรงเรียนบ้านตาอยู่ ชาวบ้านและคณะครู ได้ร่วมกันบริจาค สร้างเป็นเอกเทศถาวร เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด ได้เปลี่ยนชื่อเป็น โรงเรียนบ้านตาอยู่ ประชาสงเคราะห์ ปัจจุบันมีเนื้อที่ สิบสาม ไร่ เปิดสอนระดับชั้นประถมวัยอนุบาล หนึ่งถึงสาม ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีเขตพื้นที่บริการ ห้า หมู่บ้าน มีนักเรียนประถมวัย ยี่สิบหก คน นักเรียนประถมศึกษา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คน โดยมีนายมานิต สลางสิงห์ย้ายมาดำรงตำแหน่ง สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านตาอยู่ ประชาสงเคราะห์ มีข้าราชการครู สิบเอ็ด คน บุคลากรทางการศึกษา ห้า คน รวมทั้งหมด สิบหก คน
วิสัยทัศน์ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้เรียนทุกคนมีคุณภาพตามหลักสูตรสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางศึกษาเป็นครูมืออาชีพใช้เทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอน บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมบูรณาการด้วยหลักปรัชญา ของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของสถานศึกษา การไหว้ เอกลักษณ์ของสถานศึกษา โรงเรียนส่งเสริมคุณธรรม โรงเรียนได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับครู บุคลากรในสถานศึกษาผู้ปกครองชุมชนและสังคม ให้มีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา โดยมีการประชุมระดมความคิดเห็น จากผู้ปกครองนักเรียนชุมชน ในการสะท้อนผลการดำเนินงาน และแนวทางในการพัฒนาผู้เรียน ชุมชนมีบวรที่เข้มแข็งให้ความร่วมมือ สนับสนุน กิจกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้นดีมาก ล่าสุดได้ระดมทุนพร้อมกันจัดงาน รูมคเนียคืนสู่เย้าศิษย์เก่าเทาแดง หกสิบหก เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ยอดผ้าป่าสามัคคี ห้าแสนหกหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบสอง บาท
องค์ประกอบที่หนึ่งการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้จัดทำระบบการประกันคุณภาพและนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา โดยร่วมกับคณะครูชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาได้จัดทำร่วมกัน โดยมีการกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจนโยบายและแผนกลยุทธ์ร่วมกัน โรงเรียนมีบวรที่เข้มแข็ง จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง จัดทำหลักสูตรท้องถิ่นประยุกต์ใช้หลักสูตรให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา มีการประเมินปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เน้นการเรียนเชิงรุก Active Learning ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ พี บี แอล โดยใช้โครงงาน จัดประสบการณ์ให้เด็กปฐมวัย เข้าร่วมโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ส่งเสริมให้คิดเลขเร็ว อ่านออกเขียนได้ คล่องเขียนคล่อง ลายมือสวย ผู้บริหารมีแผนการนิเทศ ปฏิทินการนิเทศ ดำเนินการตามแผนและนำผลการนิเทศมาปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนของครูผู้สอนอย่างต่อเนื่อง ไปเยี่ยมชั้นเรียนให้กำลังใจ ไปรับทราบข้อมูลความต้องการว่าคุณครูต้องการอะไร การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ วางแผนและพัฒนาตัวเองด้านความรู้ทักษะและคุณลักษณะ บุคคลสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมและพัฒนาผู้อื่นด้านความรู้ทักษะคุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ โดยจะทำแผนพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้การอบรมพัฒนาให้ครูมีความรู้ความสามารถ และส่งเสริมจรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นผู้นำชุมชนการเรียนรู้วิชาชีพ ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมชุมชนการเรียนรู้วิชาชีพ พี แอล ซี มาใช้ในกระบวนการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ของครู เพื่อให้ครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน และร่วมมือกับสถานศึกษาอื่น ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ข้าพเจ้าได้เรียนรู้การยิงแอดโฆษณาบอกบุญเพื่อระดมทุนมาสร้างโดมอนุสรณ์ศิษย์เก่า เก้าสิบหก ปี สร้างสนามเด็กเล่นพลังบุญ สร้างห้องสุขา ที่ถูกสุขลักษณะให้น้องนักเรียนประถมวัย สร้างโรงจอดรถนักเรียนใหม่ได้อย่างสวยงาม องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ข้าพเจ้าสนับสนุนการปกครองระบอบประชาธิปไตยและวางตนเป็นกลางทางการเมือง ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตรักษาประโยชน์ของส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจในหน้าที่ของตน เพื่อแสวงหาประโยชน์ กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม มีจิตอาสาจิตสาธารณะเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของพวกพ้อง ปฏิบัติตนตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา มีความวิริยะอุตสาหะตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียนครู บุคลากรทางการศึกษาชุมชนสังคม มีจิตสำนึกที่ดีมุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการโดยไม่เลือกปฏิบัติ รักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพ ประเด็นท้าทาย พัฒนาให้นักเรียนระดับชั้นอนุบาลสาม ป หนึ่ง ถึง ป สาม ให้อ่านออกเขียนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และพัฒนาให้นักเรียนชั้น ป สี่ ถึง ป หก อ่านคล่องเขียนคล่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยใช้นวัตกรรม สไมล์โมเดล ผลการดำเนินงานยังไม่บรรลุตามเป้าหมายร้อยละร้อย เพราะยังมีนักเรียนบางคนยังอ่านไม่ออก อ่านไม่ได้ เขียนไม่ได้ หรือเขียนยังไม่คล่อง โรงเรียนบ้านตาหยวกประชาสงเคราะห์ได้นำนวัตกรรมรูปแบบการจัดการศึกษาระดับปฐมวัย ประถมศึกษา โดยใช้ สมายโมเดล มาใช้ในการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาทั้งสองระดับ เพื่อมุ่งสู่โรงเรียนสุขภาวะได้แก่ ให้ผู้เรียนเป็นสุข โรงเรียนเป็นสุข สภาพแวดล้อมเป็นสุข ครอบครัวเป็นสุข และชุมชนเป็นสุข